เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเอื้อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลบ้านอาคารหนทางน้ำไฟเรื่องรุ่งไกลนักหนา เทศบาลช่วยรับงานมากมายหลายด้านเกิดหรือตายวุ่นวายย้ายบ้านเทศบาลต้องรับแจ้ง
จากการประชุมสภาเทศบาลตำบล Huaiyod สมัยแรกเมื่อวันที่ สิบสามพฤษภาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายธวัชชัยวรพงษ์พัฒน์นายกเทศมนตรีตำบล Huaiyod ได้แถลงนโยบายต่อสภาเทศบาลตำบล Huaiyod ว่าจะบริหารงานภายใต้หลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี
เราทำการอนามัยพร้อมไปทุกครา วิวัฒนาเป็นขวัญตาชน คือบันไดของการปกครองตาม
บริหารงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ประเพณีประชาธิปไตย
เน้นการบริหารเพื่อสร้างผลงานและพัฒนาท้องถิ่นให้มีความเจริญก้าวหน้า ปรับปรุงระบบบริหารงานเทศบาล ให้มีระบบบริหารจัดการที่ดี มีประสิทธิภาพ
ผู้แทนเขตของเราเข้าไปพร้อมสิ้น
ปราศจากการทุจริต บนพื้นฐานการมีส่วนร่วม
รวมรับงานปกครองท้องถิ่นนำพานินสุขสันต์
ภายใต้นโยบายเจ็ดด้านดังนี้ หนึ่ง นโยบายด้านคุณภาพชีวิตและสังคม
คือเรานี่เอง
สองนโยบายด้านเศรษฐกิจชุมชน
เทศบาลนี่จึงสำคัญ
สามนโยบายด้านการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม
จงพร้อมกันคอยร่วม
สี่ นโยบายด้านการส่งเสริมสุขภาพและการสาธารณสุข ห้า นโยบายด้านการเมืองการบริหารและการส่งเสริมการมีส่วนร่วม หก นโยบายด้านโครงสร้างพื้นฐาน สาธารณูปโภคและสาธารณูปการ เจ็ด นโยบายด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ปกครองท้องถิ่นเพื่อสังคมประชาทั้งสิ้น
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา นายธวัชชัยวรพงษ์พัฒน์นายกเทศมนตรีตำบล Huaiyod พร้อมคณะผู้บริหารมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาเทศบาลตำบล Huaiyod
มีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป เมืองให้ประเทืองและงามวิไลบ้านอาคารทางน้ำไฟ
ให้เจริญก้าวหน้าในทุกๆด้าน
ไกล
โดยได้ดำเนินการแปลงนโยบายเป็นโครงการพัฒนา
บาลช่วยรับงานมากมายหลายด้านเกิดหรือตายวุ่นวายย้ายบ้านเทศบาลต้องรับแจ้ง
และจัดหางบประมาณเพื่อดำเนินการ ตามโครงการที่กำหนดไว้ มุ่งเน้นการสานต่อภารกิจที่ได้ดำเนินการไว้ให้ต่อเนื่อง และพร้อมพัฒนาปรับปรุงให้สามารถบริการประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
นครวิวัฒนา
ตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างแท้จริง บรรลุวิสัยทัศน์ Huaiyod เมืองน่าอยู่ ควบคู่การบริหารจัดการที่ดี ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เทศบาลตำบล Huaiyod ได้ดำเนินการพัฒนาโครงการ ภายใต้ข้อจำกัดจากผลกระทบของสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า รวมทั้งมาตรการต่างๆของศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่ออกมาเพื่อป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาด ซึ่งเทศบาลได้พยายามขับเคลื่อนและผลักดันการดำเนินโครงการหรือกิจกรรม เพื่อช่วยเหลือประชาชนและกระตุ้นเศรษฐกิจ เพื่อให้ประชาชนในท้องถิ่นสามารถอยู่ได้ภายใต้มาตรการควบคุมของรัฐ โดยผลการดำเนินงานและกิจกรรมพัฒนาต่างๆ ที่เทศบาลได้ดำเนินการในปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากการตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปี การขอโอนงบประมาณเพื่อตั้งจ่ายรายการใหม่ และจากการขอรับการสนับสนุนจากงบเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ เพื่อพัฒนาเทศบาลอย่างต่อเนื่อง ตามนโยบายที่ได้แถลงต่อสภาเทศบาลตำบล Huaiyod เจ็ด ด้าน ซึ่งมีจำนวนโครงการทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด โครงการ โดยสามารถดำเนินการได้ เก้าสิบสอง โครงการ คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดสี่สี่ นอกจากนี้มีโครงการที่ไม่สามารถดำเนินการได้ สามสิบห้า โครงการ คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าหก โดยมีรายละเอียดดังนี้ นโยบายที่ หนึ่ง ด้านคุณภาพชีวิตและสังคม ได้ดำเนินโครงการประกอบด้วย โครงการช่วยเหลือประชาชนในเขตเทศบาลตำบล Huaiyod โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้พิการ โครงการปรับปรุงรถดับเพลิง รถเบอร์ห้า โครงการรณรงค์และต่อต้านยาเสพติดในชุมชนในเขตเทศบาล โครงการแข่งขันกีฬาและกรีฑานักเรียนนักศึกษาจังหวัดตรัง โครงการจัดการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียน โครงการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ โครงการเบี้ยยังชีพผู้พิการ และโครงการเบี้ยยังชีพผู้ป่วยเอดส์ นโยบายที่สอง ด้านเศรษฐกิจชุมชน ได้ดำเนินโครงการประกอบด้วย โครงการจัดทำแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สิน โครงการส่งเสริมหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชน และโครงการจัดทำแผนชุมชน นโยบายที่สาม ด้านการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ได้ดำเนินโครงการประกอบด้วย โครงการนำเสนอผลงานและการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ระดับภาคใต้และระดับประเทศ โครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โครงการจัดงานประเพณีตรุษจีน โครงการจัดงานประเพณีวันสงกรานต์และวันผู้สูงอายุแห่งชาติ โครงการจัดงานวันขึ้นปีใหม่ และโครงการส่งเสริมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา นโยบายที่สี่ ด้านการส่งเสริมสุขภาพและการสาธารณสุข ได้ดำเนินโครงการประกอบด้วย โครงการแข่งขันกีฬาผู้สูงอายุ โครงการป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า โครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุข ซึ่งได้ดำเนินโครงการควบคุมป้องกันโรคขาดสารไอโอดีน โครงการติดตามคัดกรองมะเร็งเต้านม โครงการส่งเสริมโภชนาการและสุขภาพอนามัยมารดาและทารกเพิ่มเติม โครงการอบรมสัมมนาผู้สูงอายุ นอกจากนี้ยังสมทบเงินโครงการกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลตำบล Huaiyod จำนวน สิบเจ็ด โครงการประกอบด้วย โครงการคัดกรองความเสี่ยงโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูง โครงการป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออกในเขตเทศบาล โครงการโรงเรียนผู้สูงอายุ โครงการส่งเสริมสุขภาพอนามัยเด็กวัยเรียน โครงการส่งเสริมสุขภาพเด็กแรกเกิดถึง สิบสอง ปี สิบสอง เดือน ยี่สิบเก้า วัน ในเขตเทศบาล โครงการป้องกันโรคฟันผุในเด็กปฐมวัยในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาล โดยใช้นมอัดเม็ดผสมไพรไบโอติกในเขตเทศบาล โครงการส่งเสริมการใช้จักรยานในชีวิตประจำวัน โครงการสนับสนุนส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ แอโรบิก โครงการเตะตะกร้อเพื่อสุขภาพ โครงการเต้นลีลาศเพื่อสุขภาพ โครงการพัฒนาและฟื้นฟูคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุและผู้พิการ โครงการส่งเสริมและให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพแก่ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยผู้พิการและผู้ป่วยติดเตียง โครงการศูนย์เด็กเล็กคุณภาพและปลอดโรค โครงการเสริมสร้างศักยภาพเยาวชนเพื่อการดูแลผู้ป่วยเรื้อรัง โครงการบริหารจัดการกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาล โครงการช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์น้ำท่วม หรือภัยพิบัติ หรือเฝ้าระวังควบคุมโรคระบาดรุนแรง โครงการดูแลบุคคลที่มีภาวะพึ่งพิงที่มีปัญหาการกลั้นอุจจาระและปัสสาวะ เข้าถึงชุดสิทธิประโยชน์ผ้าอ้อมสำเร็จรูป นโยบายที่ ห้า ด้านการเมืองการบริหารและการส่งเสริมการมีส่วนร่วม ได้ดำเนินโครงการประกอบด้วย โครงการวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ โครงการวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โครงการวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี โครงการวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โครงการวันเทศบาล โครงการวันที่ระลึกการก่อตั้งสถานธนานุบาลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โครงการอุดหนุนองค์การบริหารส่วนตำบล Huaiyod นอกจากนี้ยังมีรายการครุภัณฑ์ต่างๆอีกทั้งสิ้น สี่สิบห้า รายการ นโยบายที่ หก ด้านโครงสร้างพื้นฐาน สาธารณูปโภค และสาธารณูปการ ได้ดำเนินโครงการประกอบด้วย โครงการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ ชุมชนตลาด Huaiyod โครงการก่อสร้างรั้วคอนกรีต บริเวณด้านหน้าโรงเรียนเทศบาล Huaiyod วิทยา โครงการก่อสร้างคสลถนนเทสารัศดาซอยสี่ จากบ้านเลขที่ แปดสิบหกทับหนึ่งร้อยส มสิบสี่ ถึงบ้านเลขที่ แปดสิบหกทับห้าสิบเก้า โครงการก่อสร้างค้ำยานคาน คสล.ของเดิมที่เกิดการแตกร้าว โครงการก่อสร้างปรับปรุงผิวจราจร ถนนลาดยาง แอสฟัลติกคอนกรีต ถนนเทศบาล เจ็ด โครงการปรับปรุงห้องคอมพิวเตอร์ โรงเรียนเทศบาลห้วยยอดวิทยา โครงการปรับปรุงพื้นคสล.สนามฟุตซอล สนามกีฬากลางอำเภอห้วยยอด โครงการปรับปรุงซ่อมแซมหลังคาศาลาบำเพ็ญกุศลเทศบาลตำบลห้วยยอด โครงการก่อสร้างลานจอดรถ คสล.หน้าศาลาบำเพ็ญกุศลเทศบาลตำบลห้วยยอด โครงการปรับปรุงเกาะกลางถนนคันหิน คสล.พร้อมติดตั้งโคมไฟถนนและป้ายจราจรถนนเทสารัชดา โครงการก่อสร้างลานอเนกประสงค์ คสล.ด้านข้างสำนักงานเทศบาล ติดกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอห้วยยอด โครงการปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำระบบระบายน้ำสนามกีฬากลางอำเภอห้วยยอด และโครงการก่อสร้างปรับปรุงถนน คสล.พร้อมรางระบายน้ำ คสล.ถนนเทศบาล สิบเจ็ด นโยบายที่ เจ็ด ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้ดำเนินโครงการประกอบด้วย โครงการคัดแยกขยะและทำปุ๋ยหมัก โครงการพื้นที่สีเขียวลดโลกร้อน จากการดำเนินงานดังกล่าว เทศบาลตำบลห้วยยอด ได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณ ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐทั่วประเทศ ไอ ที เอ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผลการประเมินคะแนนที่ เก้าสิบเจ็ดจุดห้าสอง อยู่ในระดับ เอ เอ รวมทั้งยังมีผลประเมินประสิทธิภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แอล พี เอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผลคะแนนเฉลี่ย ห้า ด้านที่ร้อยละ แปดสิบสี่จุดศูนย์หก อย่างไรก็ตามตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลห้วยยอด ภายใต้การนำของนายธวัชชัย วรพงษ์พัฒน์นายกเทศมนตรี โดยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของสมาชิกสภาเทศบาล ได้ร่วมกันมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหา และตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาล ภายใต้อำนาจหน้าที่และระเบียบกฎหมายที่กำหนด ซึ่งการแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้จะบรรลุผลสำเร็จหรือไม่นั้น ยังคงต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจของภาคีเครือข่ายจากทุกภาคส่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนชาวเทศบาลตำบลห้วยยอด เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนาเทศบาล ให้มีความเจริญก้าวหน้า มีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ตลอดไป
มีผู้แทนเขตของเราเข้าไปพร้อมสิ้น รวมรับงานปกครองท้องถิ่นนำธานินสุขสันต์ทั่วไป เทศบาลก็คือเรานี่เองสำคัญ เทศบาลนี่จึงสำคัญ จงพร้อมกันคอยร่วมมือ